แซ่บบ่
ใส่พอดูไม่ได้ทอง
อุ้ยไม่เห็นมะม่วงเลย
อ้าว
<laughs>
ช่วงบ่ายๆอากาศมัน
อืม
อ่า นี่
กด กดปุ่มตรงที่ให้หน่อย <laughs> ไม่ใช่กดหัวนมนะ ไม่ใช่กดปุ่มตรงไม้อะ ข้างล่างอะเออ กดแช่ให้มันมีไฟ เออนั่นแหละ ให้ได้ยินแต่เสียงแก
ดูดู
ว่างนักเหรอ
ให้บ้างในสัว
ไม่จะคอมเมนต์ว่าว่างนักเหรอคือมีเวลามานั่งกิน
เบิดเมื่อเราเสีย
ให้กูบ้างนี่ไม่มากก็ได้
มันมีคอมเมนต์ใน YouTube ว่า ทำไมต้องเกาแต่ตรงนั้นทำไมไม่เกาที่อื่น
น่ะ
เกาหีก็ให้ก็จะไป คันหีไปเกาดากดิ คันหีต้องเกาหีดิคะ
เขานั่นแหละเขาบอกว่าทำไมคันแต่ตรงนี้เขาบอกอย่างนี้ คันตรงอื่นไม่ได้เหรอเขาบอกอย่างนี้
คือบ่ได้เก่าจะเทียกิ่ง
ไม่ก็แม่น่ะแม่ชอบพูดว่าถ้าขายไม่ดีอ่ะนั่งเกา
โอ้
เขาก็เลยว่าทำไมเกาที่อื่นไม่ได้นะ
ถ้าขายบ่ดีเกาหีเกาแตดเตีย
เออเขาก็เลยทำไมต้องเกาแต่ตัว
ว่ามันเป็นคำอะไร
ก็จะพูดตลอดไง
ว่า แม่คำพังเพยสำนวนไปพูดไปปะ
อืม อืม
มันก็เป็นมา
มึงการเปรียบเปรยเหรอ
มันเป็นคำ เปรียบเปย
อืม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 
เออเขาบอกเกาตัวอื่นไม่ได้เหรอเขาบอกอย่างนี้
เกาบ่ได้น่ะ เกาหีก็แต่มันมันกว่าเด้อยู่ซื่อ
ทำไมอ่ะ
เอา
เออ
คันเกาหีสิมันก็มันกว่ากันเด้เกาหม้องอื่นบ่มันเด้เกาไปเกามามันก็ขึ้นตัวเนาะ
ไปถึงตรงมันน่ะติถึงปุ่มมันน่ะ
แฮม ถ้าเกาหม้องอื่นมันก็อยู่ซื่อเด้เกาหีก็เอาไปมันก็อินเออินเอเอ
นั่นน่ะ
นั่นแหละเขาก็เลย
ขายบ่ดีเกาหีเกาเตด
เขาก็เลยพูดเขาเลยถามเกาตรงอื่นไม่ได้เหรอ
อันนั้นคือคอมเมนต์ตลกไม่เป็นไรจ้า
ไม่เป็นไรจ้า
แต่คอมเมนต์เขาก็ว่า
ทำไมไม่เกาที่อื่นเกาแต่ฮิมาซะ เขาบอกแบบนี้
แต่เก่งคันเขาสิว่าแต่คอมเมนต์เขาก็สิเบี้ยให้อยู่แล้วเนาะ
อืม
แมน
แล้วเขาก็จะว่า เขาก็บอกว่า ฮีเหลินคืออะไรไม่เข้าใจ <laughs> เขาบอกว่าเขาก็เลยว่าอย่างนี้เหมือน
เอาแปลสิแม่
น่าจะไม่ใช่คนอีสานแหละ
เออ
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 ไม่ต้องแปลแล้วไม่ต้องแปลแล้ว
ทำไม คืออะไรเขาว่าอย่างนี้อ่ะ
หีถลอกน่ะ ภาษากลางเขาหี
เละ
ถลอก
ไม่ เลินต้องคำว่าเลินใช้กับอะไรก็ได้ใช่ไหมแขนเลินแขนถลอกไงเนาะ
หี เออ แขนถลอกแขนเลิน
อืม
มันเป็นคำเดียวกัน
เออ
กับแขนถลอก หีเลินหัวเลิกหัวเลินจังซี่แหม หัวเลิกหัวเลินจังซี่แหม
หัวเลินก็คือหัวถลอก
เออหัวถลอก
เออก็ตอบคอมเมนต์ใน YouTube ให้แล้วนะคะ
อืม
อืม
เก็ตละ
อืมเก็ตละ
อืม
บ่เขาก็คอมเมนต์มาหลายอยู่ก็อยากว่าอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นก็สิว่าแต่ใส่ใจแต่เรื่องนี้เนาะ
อืม
อืม
ไม่ใช่เราต้องชี้แจงให้เขาฟัง คนเฮามันต้องมีการชี้แจงนะ
เออ
ถ้าบ่ชี้แจง เขาจะไม่เข้าใจไง
อืม
แต่คือจังว่า
อันนี้หวานเหรอ
อัน หุ่น
คู่เปรี้ยว
แต่งแต่ตัวหรือครัวโลกนะว่า
อ๋อจริงเหรอมีเหรอ
เอาอีหลีเด้อเก่ง
แต่งแต่ตัวก่อนลูก
แต่งแต่ตัวครัวโลกนะซั่นว่า
บ้า
แม่ก็เลยตอบมันไปว่า ไม่รู้จริง
อืม
มาสัมผัส มาสัมผัสจังเว้าแต่คนพูดน่ะสำรวจตัวเองหรือยัง
เออเออเออ
เอาขึ้นอันนี้ขึ้นหลัง ไปจิ้ม
จังว่าเอามาหลายๆ
มันเลิศเนาะ
เอา แม่ก็บอกว่าสำรวจตัวเองก่อนจังมาว่าคนอื่น
ลูกค้าปะ
ขามา
แม้นเลยแล้วเห็นไหม
<laughs> คือขับเลย
ลูกค้าเลย
ขับเลยไปทำไม
แม่นเลย
เจ๊หอย เอาขนมเส้นหน่อยค่ะ10 บาท
เจ๊แต่แม่โคตรเจ๊ เลิกเรียนเด็กน้อยที่ไหนกันมาสายว่ามันพูดแต่เลิกเร็วทุกคนเลิกเร็วกว่าคุณ
ยังมาเอา
ไปเบิ่งรูดลง
ยังมาเอา
มันได้ไปเรียนไหมน่ะ
บอมันบ่เรียนหนังสือหรอกอีเนี่ย
อ๋อเหรอ
ปะโถ ไปสิบเรียน
มันบ่เรียนดอก มันเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์อีเนี่ย
เออ
โอ้ย
เอ้ย
อันนี้จักบาทจ้ะ
ไหน25 บาท
อันนี้ค่ะ
เอาไปเลย25 บาทแล้วนะแก้มไหนอ่องตังนะ
เอาซื้อ
เออ
เขาเรียนอยู่ใช่ปะ แต่ว่ายังพูดถึง
แก้มไหนอ่องตังนะเธอ
แบ่งกันดิ
อีหยัง
ทอน5 บาทจ้ะ
เพราะนี่ยังให้กูเลิกเปียง
โบ โบเลยสำคัญ
ผู้งามเนาะ
โอ้ยเร็วๆค่ะจ้า
คือผู้งามแท้
ไพสิเป็นไพสิบเรียนเนาะ
เออ
เขาสอบจ้า
บ่เรียนดอก
เออเออเออว่าเลย
มึงโดดขวามกำแพงด้วยนี่
เออ
สอบ
อืม
โดดบ่นุ่งนุ่งบ่นุ่งกางเกงขายาวนุ่งกระโปรงโดดเรียนน่ะ
บอเขาสอบเขาสลับกันสอบ
ฮิตี้พลาอยู่ในบู
โอ้ยเร็วๆถอดทอนไหม
ว่า บูลลี่บูลลี่
เออ เราจะทำกันสอบเลย
อืม
เอาคือบ่มีเงินบ่ต้องทอนได้บ่
เจ้าย่า
นุชเรียนเที่ยงข้อวิทย์เหรอ
โอ้กูสิค้านลูกอ่ะมึงดู เอากูคืนด้วย
เรียนไหนเฟิร์น
จ้า
เรียนไหน
เฟิร์นมึงเรียนใจ
เรียนแก้คอวิจ้า
อ๋อ
อีเฟิร์นจะกินผู้ให้ผู้หายดิ
เอาไว้
เดี๋ยวนี้
เรียนลุกลุกลุกไป
มันใหญ่ขึ้นมันผู้ดีเดี๋ยวนี้มันผู้ดีด้วยอีเฟิร์นน่ะ
เด็กน้อยก็เห็นตรงนี้ ก็จะนี่เด็กน้อยขี้เกียจญี่ปุ่นอยู่ เดินไปเดิน
เฟิร์นเธอคือผู้ดีแต่เฟิร์น
ได้เศร้าตา
อีหลีบ่
อืม
ก็บ้านอยู่อ๋ออย่างน้อยก็เลิกเดินเร็ว
คันได้กูกระท้อนจากบาทหนึ่งถ้าเป็นอย่าง
โอ้ยเลือกเขาไง
ตี เฟิร์นสวยๆเนาะ เฟิร์น เฟิร์นเธอคือสวยแท้
เออ
อัปปลีตราฮามากระเดกระดาม สวยเนาะเฟิร์นนะ แล้วเบิ่งมันเป็นเหลียงๆเลยเบิ่ง
เออทำไมอ่ะ
เขาใส่สี
สีเขาเพิ่มให้เราช่วยให้
ไหนอะไรสีเหลือง
มันดี
นี่ มึงดูนะ นี่มือเขาเลี้ยงเอะ
เวลาจับนั้นเป็นอย่างนี้ไหม ฮะ เวลาจับนั้นเป็นสิ่งนี้ไหม ฮะ
ลิ้นก็เหลืองอ่ะ
เออ
เอ๊ะ
เออปากเหลืองเลยอ่ะ
เอ้ยแม่เป็นไรน่ะแม่เป็นคนเดียวนะผมไม่เป็นน่ะเห็นไหมไม่เป็นเลยน่ะ
ลิ้นเหลืองอ่ะ
ไม่มี
นี่แหละ
ไม่มี
นี่แหละ
อืม
การซื้อเขามันเป็นสิล่ะ
เอา
เอาให้ได้สินะ ไม่ได้ทำอะไร
เจ้ามันสมอหย่างบูจะว่าสีเหลืองไอ้ไฮโนน่ากลัวเนาะ
ไม่ได้เนี่ย
ไหนแลบลิ้นให้ดูสิ เออ
เอาเกมมันน่ากลัวอยู่ได้เนี่ยเนาะ
เออ
อะไรแบบนี้
นี่แหละ ไว้
ของแม่เป็นคนเดียวมันไม่เป็นอ่ะไม่เป็นเลยอ่ะ
เจ้าของเบียงนี่ โอ้ยมันน่ากลัวน่ะ
ไหนแบมือให้เขาดูสิ เออเออเป็นสีเหลืองเหรอ
น่า
มะม่วงเป็นไหม
ไม่เป็น
น่ากลัวนะจ๊ะ อุ้ย
ไม่กลัวหรอกอร่อย กินโรด
เขาไม่ได้ใส่สีหรอก
มันเป็นอันนั้นซื้อ
สีของมะม่วง
อืม
เอ้ยสีของมะขาม
ชิมาคำ เฮ็ดเอาเมื่อเป็นเสียม
ยังอย่างตัวเนี่ย อุ้ย
ทำเอาไม่เป็นอย่างนี้
อืม
อันนี้เขาก็ทำขายแบบนี้เนี่ย แต่ถ้าเราทำเอาใส่ยังก็มันก็เป็นธรรมดาเขาเนาะ
บ่ใส่เขาบ่ได้ใส่สี
บอกเขาใส่ตะเกียบ กินโรดอย่าไปนั่นมัน
เออทำไมต้องเขียวฝั่งเนี่ย ทำไมต้องเขียวฝั่งนี้
ทางนี้บ่มีแขว ทางนี้มีอยู่แต่ไม่หัง ยำได้ก็ฟังนี่
หอมปิ้งไก่นะ
ฟังนี่ยำไม่ได้ไม่มีฟันนะจ๊ะ
เออ
บ่อยากกินมะขามเนี่ยน่ะ น่ากลัว
กินไปตรงจากอัน
กินแต่บักม่วงนะจ๊ะ
กินจะก็จากอันแล้ว
มันอาจจะไปช่วยกระเพาะโรคไตเราดีขึ้นก็ได้
ครูบอดประมาวันเปียวฟื้นอยู่นะ
เห็นอยู่เมื่อวานว่าจะเข้ามาได้ช่วง4 โมงเย็นนะ แต่ไม่ได้มาเพราะว่าล้อผู้เฒ่าอยู่บ้านแล้วออกมากับเพิ่นมาซื้อไก่ ไปเลี้ยงปู ได้ออกมาหาหมูแต่วันนั้นมาหาอยู่ <laughs> อ๋อ
วันน่ะ
อย่างนี้มันไม่บล็อกเนาะ
อืมเขามักแบบนี้
อย่างนี้ไม่บล็อกเนาะ
เขามักแบบนี้
อันนี้อะไรเนี่ย
ตุ้ม TikTok นะ
อืม
บน
เขามักแบบนี้
แดนเซอร์บนเวที
เฮาว่าซั่น
เขาเต้นใส่ชุดปิดภาษาไทยว่ายั่วเพศจ้ะ
เออ เปิดว่าเขาจะไม่อยากกู
ชุดอสมมีประเด็นอะไรไหมนะ ไม่ใช่ไหม เขารู้เนาะว่าเป็นไม่มีประเด็น
มีคนคอมเมนต์อยู่
นะ
ว่าให้เอากาออกว่าซั่น
เห็นไหม
โอ้ยมีคนเดียวหรอก
มีก็เอากาออกมันจะกระทบกับ
เออ
อันอิหยังองค์กรเขาว่าซั่น
กรมองค์กรเขา
เฮ้ย
แม่ก็เลยว่านี่ไม่ว่าจั่งซี้
ซุมอัน
พวกใส่ใจเอากระดอกกระเดียเนาะบ่เบิ่งด้วยความสนุกเนาะ
พวกไอ้นั้นยิ่งมาแท็กกันตัวแท็กมาดูว่านี่คือรุ่นพี่ที่อนามัยก็ว่าไปเนาะเขาไม่เห็นได้ว่าอะไรพวกที่เขาเป็นจริงๆนะ
อ๋อ เออ เออ อืม
เจ้าของเลยสิล้มสิตาย
อืม
เขาเบิกสนุกสนานเนาะ
เออพวกไม่ได้เป็นเขา
แม่สิด่ามันคักอยู่เดะแม่เลยว่าแน่หรือว่าจั่งซี้
อะไรอยู่กัน
บัวไม่ได้นะ
บ่ได้งึดเลย แม่ด่าทุกคนเด้อ
อืม
อีหลี บ่ยอมแบบบ่จงค่ะ
เออวันนี้ลืมเอาไอ้นั่นมา เขาจ้างรีวิวอันนี้ ปัดจอมอีกละ
โอ้ยมันบ่แซ่บดอก
<laughs> ไม่ใช่คนละเจ้า